เราอยู่ที่ตลาดสามชานะคะ จะมาหาของกินพื้นเมืองภูเก็ตก็เอาเมนูแรกก็มียูสุโซดา แล้วก็ลาเต้ ลาเต้เย็นใช่ค่ะ พี่คะหนูขอสอบถามหน่อยค่ะโอเอ๋วทำมาจากอะไรคะ
ใช้บริการเช็คเบี้ยแจ้งงานกับน้องลีน่า
ใช่
อ้าวแล้วน้องนุ่นน่ะ
น้องนุ่น
ว่าที่ผู้การทำไมไม่ใช้
ก็ใช้เหมือนกันครับก็ใช้เหมือนกันเพราะว่าหลักๆเลยก็จะเป็นน้องดีน่านะครับ
เคยนอกใจลีน่าไหม
แขกรับชวนเพราะเราชวนรับแขก
สวัสดีครับ EP นี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตอยู่กับรายการแขกรับชวนเพราะเราชวนรับแขกและตอนนี้เรายืนอยู่ที่แยกธนาคารชาร์เตอร์เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดภูเก็ตก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมสาขาเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆไปฝากนะครับไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ศรีกรุงโบรกเกอร์สาขาภูเก็ตนะครับห่างจากจุดเมืองเก่าที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยประมาณ 5-10 นาที เข้ามา 50 เมตรจากปากซอยก็จะเจอโรงแรมชิโนอินนะครับอยู่เยื้องๆกับศรีกรุงโบรกเกอร์โรงแรมนี้มีราคาพิเศษกับพี่ๆสมาชิกที่มาใช้บริการและก็แจ้งว่ามาจากศรีกรุงตรงข้ามสาขาก็จะมีร้านอาหารเช้าเหมาะสำหรับพี่ๆสมาชิกที่จะมาทานก่อนเข้าอบรมได้ไหนๆเราก็มาถึงสาขาภูเก็ตแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปเยี่ยมชมสาขาไปพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะผอ.วันนี้เข้ามาเยี่ยมสาขาเหรอคะ
สวัสดีครับ ใช่วันนี้มากับรายการแขกรับชวนเพราะเราชวนรับแขกของศรีกรุงโบรกเกอร์รายการนี้เป็นรายการที่เขาถ่ายทำสาขาให้สาขาเนี่ยเป็นที่รู้จักของสมาชิกรวมถึงพนักงานในสาขาด้วยไหนๆมาแล้วเนี่ยวันนี้ให้น้องนุ่นแนะนำตัวแล้วก็พาเยี่ยมชมสาขารวมถึงแนะนำน้องๆในสาขาสักหน่อย
ได้เลยค่ะผอ.ยินดีมากเลยค่ะขอแนะนำตัวนะคะสวัสดีค่ะนางสาวอนนงทองผลนะคะชื่อเล่นชื่อน้องนุ่นค่ะเป็นหัวหน้าสาขานะคะเดี๋ยวนุ่นพาแนะนำน้องๆแต่ละคนนะคะ
โอเค
เริ่มที่น้องคนแรกกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภารัตน์แก้วบรรจุค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแก้มค่ะ เจ้าหน้าที่รับประกันมอเตอร์สาขาภูเก็ตค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายวรพงษ์พงษ์ชยพัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่อเบสครับ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประกันชีวิตครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอาริรัตน์สุขช่วงค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอุ๋มค่ะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่รับประกันมอเตอร์สาขาภูเก็ต
สวัสดีค่ะ นางสาววนิดาหิมะ ชื่อเล่นชื่อน้องลีน่านะคะ เป็นหัวหน้าทีม2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวแก้วกัญญาศรีวาจานะคะ ชื่อเล่นไหมแก้วค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ specialist ประจำสาขาภาคใต้ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวน้ำทิพย์ชูเจือนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องโบค่ะ เจ้าหน้าที่มอเตอร์ประจำสาขาภูเก็ตค่ะ
สวัสดีครับ ผมธนทิติงามเรียบนะครับ ชื่อเล่นชื่อบอย เป็นหัวหน้าแผนกการตลาดของบริษัท Lucky Leasing
ค่ะยังมีเหลืออีกหนึ่งคนค่ะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่อ้าววันนี้พี่มาทำอะไรครับ
พี่เลยมาทำอะไร
วันนี้ผมแวะเข้ามาใช้บริการสาขาภูเก็ตนะครับ ซึ่งผมก็เป็นนายหน้าศรีกรุงโบรกเกอร์
ครับ
นะครับ ซึ่งมาใช้สาขาภูเก็ตเป็นประจำอยู่แล้ว เดี๋ยวขอแนะนำตัว สวัสดีครับ ผมพงษ์พีระเอกพงษ์วิทย์สมาชิกระดับ1บวกของภาคใต้
เป็นหนึ่งเดียวในภาคใต้
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราอยู่ต่อตอนปาร์ตี้ตอนเย็นด้วยนะ
อ๋อยินดีเลยครับ แล้วมีอะไรครับช่วงเย็นมีปาร์ตี้เกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
ก็น้องๆเขาไปซื้ออาหารพื้นเมืองที่อยู่ละแวกนี้ไม่ไกลจากสาขานี่แหละแล้วก็มานั่งร่วมพูดคุยกันตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นอีกที
ยินดี
เดี๋ยวให้น้องนุ่นพาขึ้นไปชมห้องอบรมของสาขานะครับ
ค่ะ วันนี้ด้านบนมีการอบรมอยู่พอดีเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็น บอร์ด ประชาสัมพันธ์ของสาขาเรานะคะ ที่จะบอกข่าวสารในทุกเดือน top sale แล้วก็อัปเดตข้อมูลค่ะผอ.
โอเค
แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟสำหรับบริการสมาชิกนะคะ ที่เข้ามาใช้งาน
มีขนมตลอดใช่ไหม
มีขนมตลอดค่ะ มีกาแฟอร่อยๆไว้บริการพี่ๆสมาชิกค่ะ แล้วก็โซนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเก้าอี้ไว้สำหรับรองรับคนที่เข้ามาใช้บริการสาขาเราค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะก็จะเป็นที่จอดรถรองรับสมาชิกนะคะ ที่จอดรถเราสะดวกสบายค่ะ จากวันนี้ที่พาผอ.ชมสาขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สาขาก็ดูกว้างขวางครบครันในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องอบรมที่รับสมาชิกรวมถึงกาแฟมีกาแฟมีขนมให้สมาชิกได้ดื่มระหว่างที่รอใช้บริการ คราวนี้เนี่ยครับชอบตรงที่จอดรถค่อนข้างกว้างขวางไหนๆก็มาแล้ว วันนี้ก็อยากจะมีปาร์ตี้เล็กๆตอนเย็นเดี๋ยวอยากจะให้น้องนุ่นจัดการอาหารที่เป็นอาหารพื้นเมืองละแวกไม่ไกลจากออฟฟิศนะครับ
ได้เลยค่ะผอ.เดี๋ยวนุ่นจะพาทีมออกไปหาของอร่อยให้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจัดของอร่อยให้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อ๋อโอเค
เราอยู่ที่ตลาดสามชานะคะ จะมาหาของกินพื้นเมืองภูเก็ต นี่จะเป็นร้านปอเปี๊ยะนะคะ อันนี้หนูสั่งได้เลยไหมคะ
จ้า
ค่ะ เอาปอเปี๊ยะ2ชุดค่ะ
ทานนี้ห่อไป
ห่อกลับบ้านค่ะ ต่อไปก็เป็นร้านหมีหุ้นกระดูกหมูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสั่งกลับบ้านอย่างละ5ชุดนะคะพี่ ได้ค่ะ ตอนนี้มี2ร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านถัดไปกันค่ะ มีอีก2ร้านค่ะ เป็น signature ของอาหารพื้นเมืองภูเก็ตนะคะ ร้านต่อไปนะคะจะเป็นร้าน โลบะนะคะ สวัสดีค่ะ ขอสั่งกลับบ้านค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อาหารไป3อย่างแล้วนะคะ ต่อไปจะมีร้านสุดท้ายค่ะ เป็นขนมหวานภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวพาไปนะคะ ร้านถัดไปก็จะเป็น โอเอลนะคะ โอเอลภูเก็ตนะคะ พี่คะหนูขอสอบถามหน่อยค่ะ โอเอลทำมาจากอะไรคะ
มันตระกูลเดียวกับเฉาก๊วยเป็นพืชชนิดหนึ่ง มีส่วนผสมของกล้วยน้ำว้า
ขอสั่งกลับบ้านนะคะ เอาอย่างละ5ชุดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อาหารไปทั้งหมด4อย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องโบกับน้องลีน่านะคะ ว่าเขาได้อะไรไปบ้างแล้วค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับน้องโบนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนถลางค่ะ ถ้าเกิดใครมาภูเก็ตแล้วมาไม่ถึงที่ถนนถลางนี้แสดงว่ามาไม่ถึงนะ เดี๋ยววันนี้น้องโบจะพาไปร้านพรทิพย์โอนทาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อของกินไปปาร์ตี้กัน แล้วก็มันจะมีขายของฝากค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านพรทิพย์แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
ตัวนี้ค่ะโอเอ๋วพุดดิ้งบิโกหมอยแต่ตัวนี้จะเป็น signature ของร้านค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นโอเอ๋ว honey lemon ตัวนี้จะทานแล้วชื่นใจ แล้วก็จะแนะนำเป็นไก่ฮ้องไก่แดงจะเป็นสูตรของทางร้านเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาเป็น บีโกหมอยค่ะ ชุดหนึ่งแล้วก็เอาเป็นอาปงอาปงมีชุดใหญ่ไหม
มีค่ะ มีชุดใหญ่6ชิ้น50ค่ะ
เอาเป็นชุดใหญ่ชุดหนึ่งค่ะ แล้วก็เอา
ไก่ฮ้องไก่แดงอย่างละลูกไหมคะ
ได้ค่ะ แล้วก็ข้างในมีขายของฝากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเชิญ
โอเค
เชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปดูของฝากกันต่อดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านถัดไปดีกว่านะคะ ว่าน้องลีน่าจะพาไปร้านไหนนะคะ
ลีน่าพามาที่คาเฟ่แถวตึกร้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปซื้อกาแฟข้างในคาเฟ่กันนะคะ เดี๋ยวตามลีน่าเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งเมนูเครื่องดื่มกันนะคะ ก็เอาเมนูแรกก็เมนูยูสุโซดา แล้วก็ลาเต้ ลาเต้เย็นใช่ค่ะ แล้วก็ชาเขียวด้วยค่ะ เดี๋ยวเรารอเครื่องดื่มกันนะคะ แล้วก็เอาไปทานเย็นนี้กันที่ออฟฟิศค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอเค อาหารก็มากันครบแล้ว ไหนลองดูซิว่าใครซื้ออะไรมาบ้างลีน่าก่อน
วันนี้ที่ไปคาเฟ่มานะคะ ก็เป็นคาเฟ่ชื่อว่าสลัมเบอร์แลนด์นะคะ ก็จะได้เครื่องดื่มมาค่ะ
สลัมเบอร์แลนด์ตรง
ตึกเก่าๆอะค่ะ
ตึกเก่า
ใช่ค่ะผอใช่ค่ะ
ตรงหยีเต้งนี่นะ ที่เป็นตึกร้าง
ใช่
อ๋อที่เหลือล่ะ
ที่เหลือก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองของนุ่นค่ะจากตลาดชำฉาหมี่ไทยค่ะ
อันนี้มีไทยเส้นมีจาก
ใช่อันนี้เป็นหมี่ไทยแล้วก็จะเป็นโลบะภูเก็ตค่ะ
โลบะต่างกันที่อื่นยังไงโลบะ
ต่างจากที่อื่นตรงที่โลบะที่อื่นนะคะเขาจะเหมือนเป็นการนึ่งแต่ที่ภูเก็ตอะค่ะจะเป็นการทอดกรอบ
ที่อื่นเขาไม่ทอดใช่ไหม
ใช่ค่ะที่อื่นเขาไม่ทอดค่ะ
เครื่องแล้วก็เครื่องในผสมกันทั้งหมด
ใช่อันนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็ปอเปี๊ยะสดค่ะหมี่หุ้นนะคะหมี่หุ้นกระดูกหมู
โลบะ
กินกับน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ
แล้วไอ้นี่กับไอ้นี่ต่างกันยังไง
ต่างกันตรงที่หมี่ไทยอันนี้ค่ะเขาจะมีน้ำซอสสำเร็จรูปรสชาติเข้มข้นค่ะอันนี้จะเป็นหมี่จืดๆแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะแล้วกินด้วยน้ำซุป
คณะท่านเคยทานไหม
เอาทานประจำครับ
นี่อันนี้ทานยังไง
ต้องด้วยตะเกียบ
ใช้ตะเกียบใช่ไหม
แล้วก็ช้อนใช่ครับ
แล้วทำไมไม่มีมุกเหมือนเมื่อกี้
อ๋อ
ทานด้วยตะเกียบแล้วก็ช้อน
อาหารพื้นเมืองภูเก็ตถ้าจะกินให้อร่อยเวลาจับช้อนต้องจับตรงนี้
พี่เข้าใจว่าแกจะใช้มุกไปนั่งกินใต้โต๊ะ ต่อไป
ต่อไป อันนี้จะเป็นโอเอลค่ะเป็นวุ้นของภูเก็ตค่ะน่าจะมีที่ภูเก็ตที่เดียวเหมือนกันจะเป็นขนมหวานภูเก็ตเลยค่ะ
อ๋อมันเป็นเหมือนเจลลี่นะ
ใช่ค่ะเป็นเหมือนวุ้น
ใช่ไหม กินด้วยน้ำแข็งใส
ใช่ค่ะต่อไปก็จะเป็นของน้องโบนะคะตอนนี้น้องโบเราติดงานอยู่ค่ะ
โบท็อปเซล
ใช่น้องโบ top sales วันนี้น้องโบก็ซื้อเป็นบีโกหมอยมานะคะ
โบท็อปเซล บีโกหมอย
บีโกหมอย
มันเป็นของกินใช่ไหม
ค่ะ
เป็นของกินและเป็นชื่อที่ภาคใต้เขาเรียกถ้าเป็นภาคกลางก็จะเป็น
ของ
ถั่วดำ
ข้าวเหนียวดำ
อ๋อ
ข้าวเหนียวดำราดน้ำกะทิ
ใช่ถั่วดำ <laughs> ราดน้ำกะทิแต่พอมาอยู่ภูเก็ตเขาเรียกว่า
ค่ะ
บีโกมอย
บีโกหมอยและอันนี้ซาลาเปา
อันนี้จะเป็นไม่ใช่ค่ะเต้าซ้อ
เต้าซอ
ใช่ค่ะเต้าซ้อ
อ๋อเต้าซอ
ของฝากภูเก็ต
วันนี้เนี่ยเราก็จะคุยไปกินกันไป
ค่ะ
แล้วก็คุยกันถึงเรื่องประวัติของสาขาภูเก็ตทราบไหมสาขาภูเก็ตตั้งอยู่ตรงไหน
ทราบแค่ว่าเดิมอะค่ะอยู่แถวเส้นนาคาค่ะแต่ตอนนั้นนุ่นยังไม่ได้อยู่ใช่ค่ะ
ยังไม่เกิดนะสาขาภูเก็ตเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี 53 ตอนนั้นเนี่ยออฟฟิศอยู่โน่น
เป็น อยู่นาคา
อยู่นาคาซึ่ง
เป็นสาขาที่3ของศรีกรุงใช่ไหมครับ
สาขาที่ 3ของศรีกรุงเป็นสาขาแรกๆซึ่งพนักงานที่ทำงานกับเรารุ่นแรกๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเติบโตไปเป็นผู้จัดการสาขาในสาขาที่เปิดถัดๆไปจนปัจจุบันนี้เนี่ยเราเปิดมา9สาขาแล้วเฉพาะในภาคใต้นะก็อย่างเช่นสุราษฎร์ชุมพร นครศรีหาดใหญ่ก็มาอยู่นี่ตรัง
แล้ว ตรัง ตังก็ไปจากภูเก็ต
วันนี้พี่ก๊อฟนะก็มาด้วยพอดีเลยก็ขอเชิญพี่ก๊อฟครับ เชิญพี่ก๊อฟเชิญ พี่ก๊อฟก็เป็นหนึ่งในพนักงานที่เริ่มต้นจากสาขาภูเก็ตนะแล้วก็ไปเติบโตเป็นผู้จัดการสาขากระบี่เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟแนะนำตัวและเล่าเท้าความสักนิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อกรณสามณีไม้นะคะ เป็นผู้จัดการศรีกรุงโบรกเกอร์สาขากระบี่ค่ะ ก็เติบโตจากการเป็นพนักงานที่สาขาภูเก็ตนะคะ เริ่มจากการเป็นพนักงาน เป็นหัวหน้าทีม แล้วก็เป็นหัวหน้าสาขาค่ะ ตอนนี้ก็ไปเป็นผู้จัดการที่สาขากระบี่แล้วค่ะ
เยี่ยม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 เป็นหนึ่งในหลายๆคนที่เขาไปเติบโตที่โน่นนะสมาชิกที่เติบโตมากับเราเนี่ยเห็นอยู่ประจำนี่พี่คุณพระพีรงค์
ใช่ค่ะตอนแรกนึกว่าเป็นผู้จัดการสาขาค่ะ ท่านประธานบริษัท
ประธานบริษัทพระพีรงค์
ไม่ใช่พี่
พง
ไม่ใช่
พงพี
พีร
อ๋อพงษ์พี
ระ
ะ
ระผมจำได้นะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พงษ์พีระนั่งอยู่ที่โต๊ะผมรู้สึกว่าไปซ่อมท่อหรือทำอะไรอยู่สักอย่างเข้ามาปุ๊บเนี่ย <laughs> ผู้จัดการสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการสาขาจนปัจจุบันนี้เป็นท่านประธานนะอยากให้เล่าหน่อยว่าประทับใจอะไรกับสาขาภูเก็ต
ต้องบอกว่าใช้บริการตั้งแต่สาขาเก่านาคาภูหาเดียวเป็นสมาชิกที่ใช้บริการสาขามากที่สุดคนหนึ่งก็ประทับใจทั้งน้องๆสาขาให้บริการนะครับเป็นกันเองแล้วก็เช็คเบี้ยแจ้งงานรวดเร็วทันใจเราก็เลยใช้บริการกับน้องสาขาอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ที่ใช้อยู่ประจำเลยน้องดีน่า
อ๋อนี่ ใช้บริการเช็คเบี้ยแจ้งงานกับน้องลีน่า
ใช่
เอ้าแล้วน้องนุ่นน่ะ
น้องนุ่น
ว่าที่ผู้การทำไมไม่ใช้
ก็ใช้เหมือนกันครับก็ใช้เหมือนกันเพราะว่าหลักๆเลยก็จะเป็นน้องดีน่านะครับ
เคยนอกใจลีน่าไหม
ก็ก่อนหน้านี้นะครับนี่ฮะนี่ใช้บริการประจำเลยนะครับตั้งแต่อยู่ภูเก็ตจนไปกระบี่
อ๋อต่อเนื่องเมื่อก่อนเขาอยู่ภูเก็ตเขาดูแลอยู่
ใช่ ใช่
เขาไปแล้วก็ ติดสอยห้อยตามก็ไปแต่ก็ยัง
อืม อืมใช่
จงรักภักดีกับน้องลีน่าอยู่
คือกระบี่เราก็ใช้บริการนะครับภูเก็ตเราก็ใช้บริการแต่หลักๆเราอยู่ในพื้นที่ก็อยากจะใช้บริการพื้นที่มากกว่านะครับก็เลยให้ทางน้องดีน่าเป็นคน เช็คเบี้ยแจ้งงานดูแลอยู่
ไม่ได้ว่าอะไรใช้บริการเขาก็ได้
ก็ใช้ทุกคนเลย
ไม่ได้ว่าจะใช้ที่ไหนก็ได้ลูกค้าอยู่โน่นก็ใช้โน่นแหละดีนะ
อืม ใช่
ลูกค้าอยู่นี่ก็ใช้น้องลีน่า
คือพยายามที่จะให้สมาชิกที่อยู่ประจำพื้นที่จังหวัดไหนก็อยากจะให้ใช้จังหวัดนั้น
ใช้บริการลีน่าเยอะใช่ไหม นั่นแหละแปลกใจว่าทำไมลีน่าไม่ถึง2 ล้านสักที ใช้ทำอะไรอ่ะ เช็คแล้วไม่แจ้ง
ก็ไม่แจ้ง เขาไปเสนอราคาอย่างเดียว
เช็คแล้วไม่แจ้ง แล้วห้องประชุมใช้ไหม ห้องประชุมก็ใช้
ห้องประชุมดีมากเลยครับต้องบอกว่า ภูเก็ตมีห้องประชุมณปัจจุบันนี้เป็นห้องประชุมที่ใหญ่นะครับสามารถจุคนได้ถึง30 นะครับประมาณ30แล้วก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยใช้บริการสาขามากนัดทีมงานมาคุยให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจศรีกรุงของเราแล้วก็จัดคอร์สพิเศษต่างๆนะครับก็ต้องขอบคุณทางศรีกรุงนะครับที่มีห้องประชุมนะครับที่คอยบริการแล้วก็
ประมาณ 30ได้
support ให้ความรู้สมาชิกเพื่อที่จะเติมเต็มความรู้แล้วก็ทำธุรกิจผมชอบจุดนี้มากเลย
ทำห้องประชุมปรับปรุงเนี่ยติดเครื่องเสียงปรับปรุงแสงปรับปรุงสีเนี่ยเพื่อพี่โดยเฉพาะ
โอ้นะครับก็ต้อง ขอบคุณล่วงหน้า
เราก็คุยกันถึงประวัติของสาขาภูเก็ตกันมาพอสมควรแล้วนะตอนนี้เนี่ยตรงหน้าเราเนี่ยก็มีอาหารที่เราไปเตรียมกันมาเรามากินไปคุยไปดีกว่าลองดูลองชิมดู สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมงานขอบคุณน้องนุ่นขอบคุณน้องลีน่าแล้วก็น้องๆในสาขานะ แล้วก็พี่พงษ์พิระ น้องก๊อฟผู้จัดการสาขากระบี่สำหรับ EP หน้าจะไปเจอกันที่ภาคไหนสาขาอะไร คอยติดตามกับรายการแขกรับชวนเพราะเราชวนรับแขกสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย